ครับ ที่ผู้ชมท่านนะครับ อยู่ผมไฟมึกนะครับ แล้ววันนี้เราผสมโคลาโบใหม่นะครับผม ดูจากการรีวิวแล้ว ค่อนข้างจะ อะไรวะ ไอ้เหี้ย กูชอบไอ้การ์ตูนเรื่องนี้มากอะ โอ้ เสียดายจังเลย ได้ไม่ได้ไม่สนนะครับ ไปเรื่อยๆ ผมต้องการตัวเกนนะครับ จะมาแทงธาตุน้ำเรื่อยๆอยู่แล้ว ไม่ออกก็ออกเข้าใหม่อะ สไตล์เดิม กดรัวๆไปเลยนะครับ 8 ดาวค่อนข้างจะออกดีนะ 7 ดาวเริ่มมาแล้ว ไอ้เหี้ยเริ่มไม่ใช่แล้ว โอ้โห ตัวก็กาก แม่งไม่ออกเสยเลย ออกเข้าใหม่เหมือนเดิมนะครับ สูตรเดิม กลับมาเริ่มกันต่อเลยนะครับ โอ้โห หมดสภาพเลย อ้าว 90 ตัว ให้ตายเถอะว่ะ ไม่คิดจะออกให้พี่เหรอน้อง โอ้โห ตัวนี้มันคุ้นๆว่ะ ไอ้เหี้ยมาทุกรอบ โอ้โห เกินไปเปล่าบางที จะไม่ออกจริงดิ เหลืออีก 3 ไอดีเนาะ โอ้โห ตัวอย่างก่ำ แม่งออกอย่างยาก ปล่อยเถอะแม่ง เอ้ย เอาว่ะ เฮ้ย เกณฑ์ว่ะ สวย ต่ออยู่แล้วน้อง ต้องการตัวที่อยากได้พอดีเลย ทำไมหัวเขียวมันไม่มาวะ เฮ้ย มาเลยครับพี่น้อง เอ้ย ขอเอ็กที เออ ก็พี่เสือครับน้องๆ สุดเกินแล้ว เฮ้ย เข้าใหม่สมได้อะ สูตรนี้ เดี๋ยวแต่คุณพิจารณานะ โอ้โห แม่งตัวอย่างก่ำ แม่ง ถ้ามึงไม่วับเนี่ย โอ้โห โคตรเสียใจเลย ตั้งโซแป๊บ นี่ ไอ้โคลาโบเรื่องนี้ เอ้ย การ์ตูนเรื่องนี้นี่ ผมก็ชอบนี่ แต่แม่งลงไปเถอะ นี่เรื่องที่อยู่ในใจผมนี่ มีเรื่องนี้นะ นี่ มาดูนี่ กับไอ้ตัวหานี่ แม่งเกมทำอย่างกาก โอ้ กูที่เสียดายจัด เอ้ย บ๊ายบายน้องๆ ขอเกมบัฟหน่อยเถอะ ไป